สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่ทิพย์พาเลาะสวนกินเฮาคือเก่าจ้ะเพราะว่า แม่ทิพย์มาเอาไอ้ ถั่วออกแล้วจ้ะ ถั่วที่แม่ทิพย์ตัดเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์เอาออกเกลี้ยงเลยจ้ะเห็นบ่มองนี่โล่งแล้ว บัดนี้ก็สิพาเลาะมึงจ้ะว่ายังในสวนกินเฮานี่ยังมีอีหยังแน่นะ ที่ยังบ่ทันได้แบบว่า สิไปช่วงหนาวนี่จ้ะ นี่ก็เป็น ช่วงนี้จะเป็นมะเขือเทศจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่เป็นพุ่มเป็นหยังมะเขือเทศหมดเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าแต่ว่ามะเขือเทศม้วนนี่แม่ทิพย์บ่ได้ปลูกเลยจ้ะ มันเคยปลูกอยู่นี่แล้วบัดทีนี่ในมันร่วงลงเม็ดเขาร่วงลงนี่เขาก็ขึ้นนะจ้ะพี่น้องเนี่ย ก็สิได้กินไปต่อจังซี้ ม้วนนี่ หลายแต่แม่ทิพย์บ่ได้ปลูกมะเขือเทศในนี่กินเฮา บัดนี้ ผักอีตู่จ้ะ ผักอีตู่นี่เห็นบ่จ้ะคันเขาหนาวหนาวมากมันเขาจะเป็นจังซี่นะจ้ะพี่น้อง เหี่ยวตายลงสิจ้ะนี่แหละจ้ะ คือการ การสิเข้าหนาวไหมจ้ะคือเขาหมดอายุเขาว่าซั่นเถาะ ปลูกผักอยู่นี่จ้ะ พวกนี้เป็นผักอีตู่ เนี่ยเดี๋ยวแม่ทิพย์พาเลาะต่อจ้ะพี่น้อง มันสิใช้เวลาดน ผักอีตู่แล้วก็ พวกนี้ก็เป็นผักอีตู่กันจะเห็นว่า ผักอีตู่คือกัน บักเขือม้วนนี่ก็บ่ได้เรื่องเลยจ้ะก็สิได้ทำความสะอาดออกคือกัน บักเขือม้วนนี่เป็นบักเขือยาวเด้อจ้ะพี่น้อง บักเขือยาวหน่วยเขียวแม่จ้ะ เนี่ย แม่นหมดเลยจ้ะบ่ได้กินจักหน่วยพี่น้องเนี่ย เพิ่งจะมางามแม่จ้ะ แต่กี้บ่ขึ้นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นอยู่คือเก่าอยู่ บำรุงก็บำรุงบ่ขึ้น เพิ่งมางามมางามตอนหล้าก็บ่ บ่ทันแล้วจ้ะเนี่ย พวกบักเขือยาวพวกนี้แม่นหมดเลยจ้ะ ต้นต้นบักแข้งคือกันต้นบักเขือพวงพุ่นจ้ะ นั่นกะ บ่ทันคือกันจ้ะพี่น้อง บ่ทัน เพราะว่ามาเป็นหล้าโพดซั่วจะตั้งโตได้ก็บ่ทัน มึงจ้ะบักเขือเทศอ่ะ พู้นน่ะ แม่ทิพย์พยายามตัดยอดเขาออกเขาแตกยอดใหม่มาเขาก็ขึ้นคือเก่าจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากับของบ่มีเวลาได้มึงพู้นน่ะขึ้นสุดคือเก่าจ้ะสุดข้างคือเก่า สุดอ่าหลังคา มึงต้นบักพริก ต้นบักพริกนี่ก็บ่ได้ปลูกอยู่ฝั่งทางนี้ เขาขึ้นเองเพราะว่าปีกายปลูกอยู่นี่นะบัดเม็ดเขาร่วงลงนี่ในเขาอยู่นี่จ้ะเขาก็ขึ้นนี่สินะ นี่ แม่นหมดเลยจ้ะบักพริกฝั่งทางนี้นี่แม่นหมดเลยนี่แม่นหมดเลยจ้ะบักพริกนี่ มึงนี่จ้ะ พูดอะ เต็มไปหมดเลยจ้ะ คือเขาขึ้นเองเม็ดเขาร่วงลงนี่เขาก็ขึ้นจ้ะพี่น้องนี่ นี่แม่ทิพย์บ่ได้ปลูกเด้จ้ะ เขาขึ้นก็ปล่อยเขาขึ้นจังซี่นะเพราะว่าเม็ดเขาร่วงลงแต่กี้ปีกายปลูกอยู่นี่นะ บัดนี้หันมาทางนี้จ้ะพี่น้อง ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ในกระถางนี่เพราะว่าสิเอาใส่กระถางนี่บ่แม่นหยังเด้อจ้ะพี่น้อง อ่าช่วงไอ้หน้าหนาวแม่ทิพย์สิเอาเข้าใส่ไฟแม่จ้ะ อ่าเข้าใส่ไฟแล้วก็ใส่เครื่องทำความอุ่น ก็เลยขาดบ่ได้เด้อจ้ะกับตะไคร้นี่เห็นบ่จ้ะกอใหญ่กองามเด้อจ้ะพี่น้องคุณนะ ขาดบ่ได้ ต้องมีนะ ตะไคร้ ใบบักกูดพวกนี้ต้องมีจ้ะพี่น้อง เนี่ย กองามอยู่จ้ะกอใหญ่อยู่ แม่ทิพย์ตาไปแช่แข็งมั่งแล้วก็ เขากำลังแตกขึ้นใหม่จะเต็มเลยพุ่นนะ ก็ เสียวเขาใส่ไฟจ้ะ ตะไคร่นี่ เนี่ยมึงกอนี่แตกดิละพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นนะแตกเต็มเลยพุ่นนะกอนี่ แตกเต็มเลย ไอ้นั่นเนี่ยจ้ะนี่ ไอ้สตรอเบอรี่ไหมจ้ะ มันอยู่ใต้ใต้ ใต้ท่อสตรอเบอรี่มันก็เม็ดเขาลงนี่เขาก็ขึ้นนี่ นี่จ้ะสตรอเบอรี่มันบ่แม่นหนาเขาจ้ะช่วงนี้บ่แม่นหนาเขา ต้นมะเขือเทศคือกัน ขึ้นเองจ้ะพี่น้อง สิได้ตัดถิ่มอยู่เริ่มโหกเลยจ้ะพี่น้อง ตัดถิ่ม เนี่ย มึงเนี่ยจ้ะ เป็นบักเขือ บักเขือนี่ลูกนี่ลูกใหญ่เลยจ้ะพี่น้องพอเก็บแล้วเด้อนี่ เห็นลายลูกอยู่จ้ะงวดก่อนน่ะโดนกินไปเมื่อโดนหนูกินไป แม่ทีไปจัดการกับหนูก็สุดนี่สิยั่งบ่บุนี่ สุดนี่ก็เห็นลายหน่วยอยู่จ้ะ เนี่ย ใบเขาเห็นบ่จ้ะใบเขาอยู่ในหินแบบว่า เขาบ่ชอบอากาศแบบนี้มันบ่สดชื่นนะมึงใบเขาเหี่ยวเฉา มันเขาชอบอากาศข้างนอกแต่ว่า ชอบอากาศสดชื่นแต่ว่าหังแบบว่ากระสู่ความหนาวบ่ได้คือกันบักเขือจ้ะ เนี่ย มึงที่บักพริกขึ้นเองทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องมึงขึ้นเองทั้งนั้นเลยพุ่นนะ สูงไง อ่านี่ก็ คือสิหมดแล้วล่ะจ้ะ ไอ้ ผักบุ้งแม่ที่เพิ่งเก็บมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง ผักบุ้ง คือบ่ขึ้นแม่ที่ว่าบ่ขึ้นแล้วล่ะมันหนาวแล้ว มึงพริกจ้ะพี่น้องมึงพริกพุ่นนะ พริกจ้ะ พริก ดกคักดกแน่พุ่นนะ งามคักพี่น้อง กำลังเริ่มแดงจ้ะแม่ที่เห็นแดงหลายหน่วยแล้วจ้ะ เป็นพริกน้อยนี่แม่ที่เห็นแดงหลายหน่วยแล้ว บัดนี้ก็ ผักเกษตรจ้ะพี่น้องผักเกษตรนี่เห็นบ่ ผักเกษตร ที่เป็นจะเก็บไปกินนี่กำลังแตกใหม่อีกจ้ะพี่น้องโอ้ย ดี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  อันนี้ก็ อันนี้ก็งามเลยจ้ะพี่น้องบัก ไอ ต้นมะกรูดค่ะต้นมะกรูดสวยแล้วเนี่ยดูใบเขา แล้วก็แตกยอดเต็มเลยจ้าแตกยอดเต็มเลยเนี่ย ต้นมะกรูดต่างแดนได้ขึ้นแล้วแตกยอดเต็มเลยกำลัง แตก อันนั้นก็ ผักบุ้ง เมดแล้วล่ะจ้ะผักบุ้งนี่บ่ขึ้นอีกแล้ว ม้วนนี่ก็เป็นสตรอเบอรี่จ้ะสตรอเบอรี่มันบ่แม่นหนาเขาก็บ่ได้ไปใส่ใจปานใดจ้ะพี่น้อง ถ้าถึงช่วงหน้าเขาหน้าสปริงมาแม่จ้ะพี่น้องหน้าฤดูใบไม้ผลินะ ก็สิตัดแต่งเขาแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยจังซี่นะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือปล่อยเข้าไปจังซี่ก่อนเพราะว่ามันบ่แม่นหน้าเขาจ้ะ ไปต่อนะคะ มึงพริกจ้ะพี่น้องมึงพริก พริก พริกแดง กำลังเริ่มแดงจ้ะ พูนนะ พูนนะอยู่ข้างในพูนคือกันจ้ะพี่น้องกำลังเห็นเริ่มแดงไหมจ้ะ พริก ข้างล่าง มันนี่ แม่นเหมือนมึงท่วมหัว ท่วมหัวแม่ทิพย์จ้ะพี่น้องท่วมหัวเลย อืม สะระแหน่ สะระแหน่ม้วนนี่แม่ทิพย์เพิ่งตัดออกไปเพราะว่าเขาก่อใหญ่ก่อกระจายไปทั่วที่ทั่วแดนจ้ะพี่น้องบ่ได้ปลูกขึ้นเอง กระจายไปทั่วที่ทั่วแดน มึงนี่จ้ะพี่ล่ามมาหอดพี่จ้ะพี่น้องมึงมึงมึงยอดเขาล่ามมา แมนเบิดเลยจ้ะนี่เขาล่ามมาน่ะ เสีย แล้วก็ มันก็พริกพริกคือกันจ้ะกำลังสุกคือกัน ตัวนี้เป็นพริกใหญ่พริกยาวจ้ะ เนี่ยโน่น ดอกเต็มจ้ะพี่น้องดอกตึม ตัวนี้ก็จะเป็น นี่เลยจ้า กะเพราจ้ะ กะเพราก็เริ่มตายคือกันจ้ะพี่น้องเนี่ยเริ่มตายเหมือนกันกะเพราก็ เพราะว่าหนาวไกลมาก เขาจะตายคือกันจ้ะเห็นบ่จ้ะจะก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาจะตาย เหี่ยวลงคือไอ้นั่นแหละจ้ะพี่น้องเหี่ยวลงคือไอ้ ไอ้ผักอีตู เนี่ยเหี่ยวลงสิจ้ะเนี่ยเหี่ยวลงกำลังเริ่มเฉาลง เนี่ย ก็ตาย เนี่ยจ้ะ พาเลาะสวนกรีนเฮาคือเก่าจ้ะพี่น้องว่ามีอย่างในกรีนเฮา ตัวนั้นก็เป็นผักอีตูอยู่ในกระถาง เอาไว้เอาดอกเขา พาเลาะสวนจ้ะ เอาไว้เอาเม็ดเขาเบิ่นไว้เอาดอกเขาว่าผิดจ้ะพี่น้อง มึงอันนี้จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นดอกกันนะเด้อจ้ะพี่น้องนี่บ่ฮู้ว่าจะทำพันธุ์ได้หรือเปล่า ดอกตังโอแม่จ้ะ กุ้ยช่าย ไอ้ดอกซาลาลี่แม่จ้ะ ดอกซาลาลี่เนี่ย แม่ที่บ่ฮู้ว่ามันแก่พอสิเก็บได้หรือยังนี่เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ บัดนี้ตรงส้นตรงนี้น้อยหนึ่งนี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ที่เห็นบ่ เนี่ย มาสุกอยู่ในพี่จ้ะพี่น้อง โหระพาจ้ะ โหระพา ฝั่งทางนี้ เป็นผักโหระพา เนี่ย มาสุกก็อยู่ในพี่จ้ะพี่น้อง เลยบ่ได้เห็นจักเที่ยพึ่งนี่ เพิ่งจะมาเปิดจ้ะ ก็เลยจ้ะ เนี่ยจะได้สวนนะจ้ะเนาะ พริกม้วนนี่ก็แดงหลายเลยจ้ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ